K R four Thai.
เอาเอาเลยครับเอาเลย
อืมไกลเคียงกันไม่ได้ไป
อ่าเอาเลยเอาเลย
ครับเริ่มแล้วนะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เชาชีจัง
แดงเริ่มก่อน
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เล่นเกม Codenames คุณอินมันจะเป็นเกมที่เรา
นั่นเนี่ยเขาร้องพี่เขาร้อง
ขอโทษพี่ขอโทษ เอาเลยพูดดิอุ้ยหกค
เล่นหกเลยอะ
ำมาทุกคนเรามารวมพลังกันเถอะน้องแกมสัตว์เนี่ยเชื่อพี่มันต้องมีสิงโตน้องเชื่อพี่เรากดไว้ก่อนปลาปักเป้ามันแน่นอนน้องเชื่อพี่แล้วก็ หลุมหลุมพี่นี่มันเป็น
report report report
สิ่งที่สัตว์อยู่หลุมพี่นี่นี่มันใช่พี่เคยเรียนมามันมีทรายด้วยหลุมพี่นี่อ่ะ ส่วนเก้า
เออทุกคนนะผมขอประกาศคำสัญญาไว้อย่างหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
สัญญาว่าอะไรอะ
สัญญาว่าผมจะไม่ชวนนานเนี่ยมาเล่นเกมนี้อีกแล้ว
โอเค
แล้วคือแล้วประเด็นคืออะไรว่าสัตว์แม่งเยอะมากเยอะแบบโคตรพ่อโคตรแม่เยอะผมกลัวว่า ผมกลัวว่าสัตว์ที่คุณโอเมก้าพูดมาแม่งจะไม่ใช่ทุกตัว
คุณอากิดูกิ
ที่เป็นฝั่งเรา
กินารีก็เป็น
ใช่ความผิด
คุณอย่าระวังนะ
จิ้งจกก็สัตว์
ผมว่าจิ้งจก
จิ้งจกก็สัตว์ กาวกาวมัน
ทรายเนี่ย
เหนียว
อ่าใช่ใช่ใช่เออผมผมมั่นใจผมมั่นใจเหนียวนะผมว่า
ใช่มันมันมั่นใจเหนียวเหมือนกัน
เออก็กดไปเลยเออ
แล้วก็ทราย ทรายเนี่ยว่ามันต้องเป็นหลุมพินีเพราะว่าหลุมพินีมันมีทราย
เดี๋ยวนะทราย
หลุมพินีคืออะไร
อีสานหรือเปล่า
หลุมพี่นี
อีสานไม่ใช่
ผมโคตร curse เลยวะ
เคิร์ดแปลว่าอะไร
อย่าไปกวนสมาธิทีมแดงอย่าไปกวนสมาธิทีมแดงอย่าไปแซวให้เขาให้เขาแบบใช้ความคิดแบบอย่างตั้งใจอย่าไป
แค่ผมอยู่กับทีมลูกทีมผมผมก็ปวดหัวแล้วครับ
ใครใครปวดหัวอะไร เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เชื่อเนี่ยมันจิ้งจกอะแค่นี้แหละสิงสิงโตอะ
ครับ
อืมสิงโต
เดี๋ยวนะมัน
น้องแกม
มันมี
น้องน้อง
คือมันมีคำว่าทรายด้วย
แกม อุ้ย น้องแกมทำดีมากน้องเป็นคนมั่นใจจริงใจใส่ใจลงมือทำ
มันมีมันมีคำว่าทรายด้วยอ่ะ
คือทรายมันมันเป็นดาวหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่มีนะไม่มีดาวที่ชื่อว่าทรายนะ
ไม่เดี๋ยวคุณอากิเคยได้ยินคุณครูกระดาษทรายไหม
อ๋อใช่
อะไรเนี่ย
แต่ว่า
คุณครูกระดาษทราย
เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ไม่ต้องบอก
มันเกี่ยวอะไร
อ๋อโอเคผมลืมไป
ผมรู้ผมรู้ว่าพวกคุณอยากช่วยผมเหมือนกันแม้กระทั่งคุณอยู่ฝั่งตรงข้าม แก้วผมว่าแก้วนะเป็นไปได้
แก้วที่มันทำมาจากทราย
ทรายใช่
มันมีที่ไหนแก้วมาทำมาจากทราย
ใช่แก้วทำมาจากทรายก็กดไปเลยเออ สัตว์
สุดยอดจัง
มีสัตว์เนี่ย เขาบอกเขาให้มาหกคำใช่ไหมหนึ่งสองสามและอีกสามคำผมว่าน่าจะเป็นปักเป้า ปักเป้าไหมวะ
จิ้งจิ้งจกไหมเนี่ยว่าจิ้งจก
จิ้งจกจิ้งจกเอาเลย
จิ้งจกก่อนก็ได้ปะ
จิ้งจกจิ้งจก
สุนัขไหม
สุนัขด้วยสุนัขด้วยสุนัขด้วยเนี่ยขอกด
สวย
ไปเรียบร้อยไปดิ
ขอบคุณครับ
โอ้ไม่นะ
สวยแล้วสวย
แต่สัตว์แม่งมีหลายตัว
คุณคุณมีนเอาเจ็ด
เยอะๆนะ
เจ็ดคำ
ไม่มีสมาธิ
คิดคิดเยอะ
ๆไอ้แป๊บนึงนะ
คุณมีนมันมีแค่เจ็ดนะไม่ใช่แปด
อากิอากิแป๊บนึงนะ
ทุกคน ทุกคนทุกคน
แป๊บนึงใจเย็น
คือมินอะมินบอกซันเหมือนปลาปักเป้าเพราะซันตาโปนเวลาร้องไห้
แป๊บนึงนะไอ้ไอ้ที่อากิบอกว่าไม่มีสมาธิอ่ะที่เสียงพูดเมื่อกี้เนี้ยมาจากทีมตัวเองหมดเลยเว้ยไม่ใช่พวกผมเลยพวกผมไม่ได้พูดเลยกวนอากิเลย
ไม่ก็ผมพูดถึงทีมผมนี่แหละโอ้ย
คิดเยอะ
มินจะบอกว่าซันเตี้ยเหมือนแพ้
เดี๋ยวมนุษย์ต่างดาวที่อะไรครับสั้นนะครับ
อาจจะมีที่คนคิดหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
นี่ไงมนุษย์ต่างดาวเนี่ย
ผมว่ามีก้อย
ก้อยคือใครอ่ะ
อีสาน
ลาบก้อย
เออก้อยเนี่ย
ก้อยหรือเปล่า
ปักเป้าแค่ซันว่าเนี่ยนี่คือซันสองอันเนี่ย
กูก้อยหรือเปล่า
กูก้อย
เออกูก้อยวะขอเกี่ยว
กระดาษทราย
เอาที่มั่นใจก่อน
ไม่มั่นใจอะครูก้อยแต่อีสานกับฟันอะมั่นใจ
เอา
กลืนกลืนก็กลืนทางปาก
เอาฟันก่อนไหมผมมั่นใจฟัน
ฟันใช่
ผมมั่นใจแค่ไม่รู้
แค่
ฉันฉันไม่ได้แคร์นะทุกคนฉันว่าไม่ใช่แหละ
เขาคือเจตนาที่แบบ
รีบเอามันออกไป
ไอ้กดวะ
รีบ
อ๋อ
ไหนบอกไม่มั่นใจแล้วกดทำเมลเลย
บอกว่าเขาเธอบอกว่า
เอางี้
เธอไม่ได้บอกว่าเขาแคร์หรอ
ผมว่านะ
บอกแล้วว่ามนุษย์ต่างดาว
ไม่เคยพูดคำว่าแคร์กับ
ตอนนี้ทีมผมปรึกษากันได้ไหม
ได้
โอเคผมว่าปักปักเป้าเอาปักเป้าอ่ะเอาปักเป้ากับลาออกไปเลยเพราะตะเกียที่เราพลาดปักเป้ากับลา
อากิไม่เอาไม่เอาอากิไม่เอาไม่เอาอากิไม่ไม่ใบไม่พูดกันตอนนี้ดิเดี๋ยวมันจะเป็นการชี้ทางให้คนใบ้อะว่าคนใบ้เขาจะรู้ว่าควรใบ้ยังไงอะไรเงี้ย
เอ้ย sorry sorry sorry
ตรงนะผมไม่ได้ฟังคนใบ้เลยแต่แบบโอเคเอ้ยไม่ได้ฟังทีมตัวเองเลย
ดีแล้วครับดีแล้วครับดีครับ
เนี่ยคิดอยู่นะเนี่ยคุณครูกระดาษทรายอ่ะจริงนะกับหลุมพินีอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำ
หลุมพี่ดีคืออะไรครับเนี่ย
หลุม
มันเป็นมันเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งอ่ะมันเอาไว้ใครใคร
หลุม
ใครทำเสียงกดหลุมที่
อากิครับ
ใครทำเสียงกด
มันมันจริงๆมันเอาไว้ขังนักโทษอ่ะอากิแบบหลุมพินีอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงตอนนี้ครับเดี๋ยวรบกวนจบเกมเดี๋ยวรบกวนหาแหล่งอ้างอิงหรือสถานที่นี้ให้ผมหน่อยนะครับรบกวนเลย
ผมจะตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะหลุมพินีเป็นสถานที่กักขัง
จริงๆเป็นสถานที่กักขังจริงๆคุณกระต่ายไปหาแล้วใช่ไหม
ใจเย็นนะทุกคน ทุกคนใจเย็นๆนะทุกคน
ใครหัวเราะขนาดนั้น
คนเราะอยู่หลังบ้านเลยอ่ะ
เกินอ่ะโอเคดีใจนะที่หัวเราะได้ขนาดนี้
มีจ็อบ
สัตว์จอบให้เลยเหรอ
มีโบป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แปลก
อะไร
แม่งเอ้ย
อุ้ยเอาอ่ะอีกกี้อีกกี้
ผมเองอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้องสู้ได้
เดี๋ยวไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเจนเจนเจนก่อนเจนก่อนอ่าพวกเราคุยกันก่อนยังไม่ได้คุยเลยไม่รู้ไม่
ให้เนี่ยให้นี่คือผมว่าใช่เมื่อกี้จ็อบจ็อบคือครูจ็อบภาษาอังกฤษคือครูใช่เลย
จริงเหรอจ็อบคือครูเหรอไม่ใช่โอเคใช่หนูก็ว่า
อย่าสงสัยเยอะอย่าสงสัยเยอะให้ให้นี่คือให้นี่
หมอชิดหมอชิดที่นี่หมอชิดเช้านี้ที่หมอชิดไงมันเป็นผู้ให้นะมันเป็นรายการข่าวที่เป็นผู้ให้ให้ข่าว
ให้
หลุมพินีหรือเปล่าเดี๋ยวจริงเดี๋ยว
เรื่องคนขับไม่ได้
คนหยุดขำไม่ได้ต้อง
ผม
ชอบพูดหลุมพินี
แล้วให้อะไรล่ะหนูเนี่ยเนี่ยว่ามันเป็นครูนั่นแหละครูผู้ให้จริงๆโอเมก้าน่าจะแบบครูผู้ให้อย่างเงี้ย
จ็อบผมว่าโอเมก้าไม่น่าเล่นลึกอะไรขนาดนั้น
จริงเหรองั้นก็เล่นตื้น
จ็อบ
เอ้น้องอันนี้อันนี้ผมไม่ได้ใบนะน้องแกมเขาพิมพ์ในทอล์กทอล์กว่าขอให้อะเอ้ยพิมพ์ในพิมพ์ในไหนสักที่หนึ่งเมื่อกี้เห็นขึ้นอยู่
แต่ขอให้มันก็
ๆขอไหนอ่ะหน่อยคำว่าขอ
มันมันไปแล้วอะแต่ว่า
อ๋อเขาลบ
สัตว์อะเฮ้ยแต่ว่าสัตว์อะคือก่อนหน้านี้เราก็เหมือนตอบไปแล้วอะไอสัตว์ทรายกาวอะกาวก็คือเหนียวส่วนทรายก็คืออะไรนะ
ทรายยังไม่ได้ตอบเลย
ใช่เปล่า
ใช่
ทรายก็คือแก้วไง
ทรายมันแก้วเหรอ
ใช่
โอเคงั้นทรายตอบแล้ว
สัตว์เอ่อสัตว์
กินนารีหรือเปล่ากินนารีเป็นนกนี่
กินนารีมันเป็นเออก็ใช่มันมันก็เป็นไปได้นะแต่ว่าแบบอย่าเพิ่งตอบดีกว่ามัดหมี่
มัดหมี่ไม่น่าให้แต่มัดหมี่ขูดมะพร้าวนะ
เฮ้ยคุณผมว่าผมว่าถ้าถ้ายังไม่ชัวร์อย่าเพิ่งตอบ
เรายังไม่เอาดีกว่าเนอะ
เพราะว่าตอนนี้เราเหลือแค่หนึ่งคำเขายังเหลืออีกตั้งหกคำเป็นไปได้ที่เขายังตอบไม่หมด
ค่ะ
เฮ้ยคุณอะไรฝั่งนี้อ่ะเฮ้ย
เพราะเพราะว่าคำเพราะว่าคำที่เหลือมันดูเชื่อมกันค่อนข้างยากพอสมควรนะผม
ใช่ใช่ใช่
เธอเขาน้อยอะทำไมเธอชอบบอกว่าเขาเหมือนปลาปักเป้าแต่เธอให้คำว่าซันมาแล้วเธอบอก
ก็เป็นสัตว์เหมือนกัน
คิดเยอะๆคิดเยอะๆเขาบอกแล้วคิดเยอะ
สัตว์ป่าหิมพานต์
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่า
แต่เอาไว้ก่อนก็ได้
เขาว่าเขายังไม่ชัวร์
อ่ะ
อืมอืมอืม
เขานึกออกอยู่เดี๋ยวเขาพูด
ดำๆอ่ะ
คิดให้เยอะที่สุดเท่าที่จะคิดได้
คิดเยอะ
หมอชิด
คิดเยอะยิ่งบานปลาย
ในในอีกเวนึงคือจ็อบเนี่ยจ็อบแม่งเป็นแม่งเป็นอาชีพใช่ไหมอาจจะเป็นหมอก็ได้นะเว้ยแล้วหมอหมออาจจะเป็นหมอชื่อชิดก็ได้นะ
เช้านี้ที่
เฮ้ย
มันจะลึกขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่า อืม ขอ end guessing ไว้ก่อนละกัน
จ็อบ
เพราะว่า
จ็อบหมายถึงรับจ็อบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จ็อบมันจ็อบมันคือ
อ๋อ
น้อยใจอ่ะเธอเธอบอก
ซันซันซันผมนึกออกแล้ว
ชอบ เหมือน
ผมนึกออกแล้วซัน
อ่ะ
ซัน
เออคิด
ซันในที่นี้อ่ะมันอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะไม่ใช่พระอาทิตย์หรืออ่าอาจจะไม่ใช่ชื่อซันตามนี้ก็ได้แต่ว่าอ่าซันคือพระอาทิตย์ที่ไหมที่มันอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลมันอาจจะมีดาวเสาร์ดาวเทียม
ไม่ไม่ มินชอบล้อฉันว่าฉันเสียงหลง
มันอาจจะมีดาวเสาร์ดาวเทียม
ไม่ไม่ มินชอบล้อฉันว่าฉันเสียงหลง
มัน
ไม่ถ้าเขาใบ้อย่างนั้นเขาไม่ใบ้อย่างอื่นดีกว่าเหรอ
มนุษย์ต่างดาวดาวเทียมดาวเสาร์ดาวเทียม
เขาจะใบ้คำว่าซันมาทำไมอ่ะ
เอามนุษย์ต่างดาวออก
เขาไม่ใบ้
มันอยู่ในระบบมันอยู่ในระบบสุริยะแล้วมันใช้คำที่ค่อนข้างจำกัดไงครับส่วนอีสานก็น่าจะก้อยเราเอากลับมารอบแรกก่อนก็ได้ส่วนเห่าอ่ะ
อยู่ดี อืม ก็
ไม่ฉันว่าไม่ใช่ดาวเสาร์กับ
เอ๊ะ เห่าเหรอเท่า
เทา
ดาวเทียม
เท่าคือเสมอเสมอแน่นอนนกนี่กินรี
เสมอใช่ กินอะไร
ส่วนปลั๊ก ปลั๊กปลั๊กสายสายปลั๊กแน่นอนปลั๊ก
สายอ่ะ <laughs> สายสายปัก
ส่วนปากนี่น่าจะเกี่ยวกับกลืนไหมอ่ะเพราะเพราะมันอยู่ตรงปากพอดี
ใช่ที่มันก็เกี่ยวข้องอะ
อ่ะผมขอเอาเสมอก่อนแล้วกันเท่าอ่ะมันชัดเจนสุดละ
หมอชิดมีปาก
อืม
อ่ะเสมอผมเอาละ
กินนารี
ก้อยก็อีสานนะใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็มั่นใจอีสาน
คือมินอ่ะมินล้อฉันไปเยอะมากค่ะมินอ่ะชอบล้อว่าฉันเสียงหลงเว้ย
เขาเขา
ฉันก็ไม่รู้ว่ามินอ่ะจะไอ้นี่ไหม
เขา ย้ำย้ำสันหลายทีมากว่าคิดให้เยอะๆคิดให้เยอะๆเยอะที่สุดเท่าที่จะคิดได้แล้วผมก็คิด
ก็นี่ไงคิดเยอะๆคือมินอ่ะล้อฉันหลายคำมากในนี้ฉันก็เลยคิดว่ามินอ่ะล้อฉัน
เนี่ย เนี่ยแหละแล้วดาวเสาร์ดาวเทียมอ่ะอันเนี้ยมันคืออยู่ในระบบสุริยะเหมือนกับซันซันที่เป็นพระอาทิตย์แล้ว
เหมือนกับซันดวงอาทิตย์ใช่
ใช่ใช่ผมคิดอย่างนั้นเพราะมันอยู่ในระบบสุริยะ
ไม่ ใช่หรอ เขาไม่ใบ้อย่างอื่นมาจะดีกว่าเหรอ
ไม่คือถ้าเขาบอก คือถ้าเขาบอกให้คิดเยอะผมคิดว่าผมคิดเยอะได้ระระดับนี้แล้วอะส่วนอ่ะตอนเนี้ยมีสองคำที่
ฉันก็คิดเยอะเหมือนกันฉันก็คิดเยอะเหมือนกัน
มีสองสองคำที่เราค่อนข้างมั่นใจอ่ะก็คือสายกับกินรี
มันก็กดนี้ก่อนแล้วกันสายก็กินนารี
อ่ะสายกดให้
<laughs>
ทีนี้อีสานอ่ะก้อยปะ
เขามั่นใจอ่ะก็อีสาน
ดีนะตะกี้กูไม่ตอบ
เราเรามนุษย์ต่างดาวคือมาจากอะไรอ่ะ
อ่านอกโลกเหมือนกันแต่ว่ามันจะล้ำไปหน่อยมันจะเป็นช้อยสุดท้ายอ่ะช้อยสุดท้ายที่จะเลือกแต่ว่าก็เก็บไว้ก่อน
แล้วก็ ลำ น่าจะไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วช้อยสุดท้าย
ถ้าถ้าเขาจะใบ้ถ้าเขาจะใบ้มนุษย์ต่างดาวดาวเสาร์ดาวเทียมเขาใบ้นอกมันจะดีกว่านะเขาใบ้สันแล้วมันมันอันนี้ไปปะ
อีสานก็ อีสานก็กลืนก่อนไหม
เอาอีสานก่อนกันมั่นใจกว่า
อ่ะโอเค อ่าใครกด
คุณโทแล้วถ้าเกิดซันเป็นดาวเสาร์ดาวเทียมมนุษย์ต่างดาวมันจะพอได้ไง
เอ้า
เรียบร้อยคือ
ใจเย็นดิคุณการ์ด
ใครเขาเขาใครกดกลืน
เอ้าคุณคุณบอกว่ากลืนอ่ะ
ผมบอกผมยังไม่ได้บอกให้กดเลยยังคุยกันอยู่เลย
จอบ
ยังจ็อบอีกเหรอ
ยังยังจะจอบอีกเหรอครับ มันก็ <laughs> end game ครับบ๊ายบาย
No
ซ่องกับดาวเสาร์ เนี่ย
ใช่คือ
นั่นนะ
ซัน
อะไร
คือมินให้ปาก
อ่ะ
แสดงว่าผมตีความถูกแล้วเด
อะปากคือสุนัขปากหมากินกินนารีแล้วก็ฟัน
ใช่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 
อ๋อปักมา
แม่งจอบจริงด้วย
แล้วซันอ่ะ
ซันอ่ะมินให้คือซันอ่ะจริงๆมันก็ฟันได้เหมือนกันเพราะจัดฟันมินให้คิดเยอะๆแต่ว่ามินกลัวจะไปแบบไอ้พวกแบบอะไรวะไอ้ปักเป้าหรือว่าหลงอ่ะหรือว่าไอ้ดาวเทียมที่มินกลัว
รู้นี่ว่ามึงชอบล้อกูแล้วจะใส่มาทำถ้วยอะไรอ่ะ
ไม่แต่ซันอ่ะที่คิดเอาไว้อ่ะคือดาวเสาร์เพราะว่าซันพระอาทิตย์นั่นแหละอย่างที่คุณพูดแล้วก็ซันอ่ะซันจัดฟันแล้วก็สายอ่ะสายที่แบบว่าชอบคิดว่าสายแบบตื่นสาย
สาย